สวัสดีครับ ผมนายภูกิจกุเทเลส วันนี้จะมาแนะนำการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ ด้วยความที่บ้านผมอยู่ไกล อยู่กำแพงแสนเลยต้องให้ป้าพามาส่ง มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินทางกันยาวๆครับ
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do
นี่ก็มาถึงมหาลัยแล้วนะครับผม
a do ba do ba do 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 a do ba do ba do.
พอเข้าห้องน้ำมาก็ตกใจนะครับ เพื่อนแอบถ่ายอยู่ เดินไปก็ระแวงไปนะครับ ไม่รู้เพื่อนจะเกย์หรือเปล่า ก็เลยหันมามองหนึ่งทีแล้วเอานิ้วชี้หน้าไป มาถึงถนนครับ มองซ้ายไปหนึ่งที ขวาไม่จำเป็นต้องมองครับ เดินเลยถนนมาแล้วค่อยมองขวาครับ พอเดินมาได้สักพักหนึ่งพวกผมก็ต้องข้ามถนนอีกแล้วครับ แต่รอบนี้พวกผมมองซ้ายมองขวาก่อนเพราะกลัวครับ พอเห็นไม่มีรถพวกผมก็วิ่งเลยครับ แต่เพื่อนผมดันถ่ายตูดผมครับ พอข้ามถนนมาแล้วพวกผมก็เตรียมเดินไปตึกคอมครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เห็นอะไรก็ชี้ไปทั่วครับ
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba.
ตอนนี้ก็ถึงตึกคอมแล้วครับ ขึ้นลิฟต์มาแล้วกำลังจะเดินเข้าห้อง เข้าห้องไปแล้วสักพักหนึ่งยังไม่มีใครมาครับ ห้องโล่งเลยครับ เรียนเสร็จแล้วครับ พอเดินออกมาจากห้องครับ เจอลิฟต์ครับ แต่ผมไม่ลงลิฟต์กัน ผมเดินลงบันได เพื่อเจอคอนเทนต์ เดินลงมาสักพักหนึ่งเจอคอนเทนต์จริงๆครับ สีหกครับ แต่เพื่อนหาว่าเป็นขี้ครับ หลังจากพวกผมดูสีเสร็จพวกผมคิดได้ครับ หิวเลยเดินไปที่โรงอาหาร
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba.
พอพวกผมเดินมาถึงโรงอาหารครับ โรงอาหารนี้อาหารอร่อย แต่ผมไม่เข้า ผมเปลี่ยนใจไปเซเว่น
Do ba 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 do. Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do. A do a do ba do ba do a do ba do ba do do do. A do ba do ba do. A do ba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 .
พอผมเดินไปถึงเซเว่นเสร็จ ซื้อเยลลี่ครับ แล้วก็ซื้อน้ำหนึ่งกระป๋อง จ่ายเงินครับ เดินไปนอกเซเว่นเตรียมกลับบ้านครับ จบแล้วครับ